สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ โอนเงินจากโครงการเราชนะนะครับวันนี้เป็นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ครับเป็นวันที่เงินเข้าวันแรกเลยนะครับ มาดูกันซิว่ามีวิธีการโอน จาก ระบบโครงการเราชนะออกไปสู่บัญชีธนาคารเพื่อที่จะกดเป็นเงินสดได้หรือไม่อย่างไรครับ ผมจะ อธิบายอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เงินโครงการเราชนะนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นวันแรก ของการ ที่เงินเข้าในระบบนะครับจากโครงการเราชนะนะครับวันนี้วันที่ 18รู้สึกว่าจะค้างครับมาแล้ว ตอนนี้ เนี่ยครับ สิทธิ์ในโครงการเราชนะครับด้านบนสุดกดเข้าไป ก็จะเห็นได้ว่า ในวันนี้นะครับเงินได้เข้าแล้วครับ ดูประวัติกัน เนี่ยครับยังไม่ได้ใช้ครับ รายละเอียดการรับสิทธิ์เนี่ยครับ เงินเข้าเรียบร้อยครับ 2,000 บาท ทีนี้มาดูซิว่า เราสามารถที่จะโอน เงิน เพื่อที่จะ นำไปกดเป็นเงินสดในบัญชีธนาคารของเราได้หรือไม่นะครับ เนี่ยครับยอดของผมใน wallet ของผมมี 11 บาทเนี่ยครับ 11 บาท เราสามารถ โอนออกได้เท่าไหร่จาก 2,000 ของเราชนะและ 11 บาทเงินสดของผม เราสามารถที่จะเลื่อนลงมา แล้วกด โอนเงิน เนี่ยครับแล้วก็จะมีธนาคารต่างๆให้เลือกมากมาย สมมติผมเลือกไว้ที่ธนาคาร ไทยพาณิชย์ กรอกสมมติผมกรอกเลขบัญชีเสร็จสรรพ เราจะเห็นได้ว่าเงินที่สามารถที่จะโอนได้ อยู่ตรงนี้ บนขวาตรงนี้ คือจำนวนเงินที่อยู่ใน wallet หรือในกระเป๋าตังค์ของเรานั่นเอง ไม่สามารถที่จะ โอนเงิน จาก โครงการเราชนะออกไปใช้เป็นเงินสดได้นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับเงินยังอยู่ตรงนี้สามารถสแกน QR Code เพื่อจ่าย ในร้านถุงเงินได้ตามปกติ แต่ จะโอนออกไปยังบัญชีธนาคารต่างๆได้เป็นจำนวนเงินเต็ม 2,000 ไม่ได้นะครับ สรุปนะครับ เราไม่สามารถที่จะโอนเงิน จากโครงการเราชนะ ออกไปได้นั่นเองครับเราต้อง สแกนจ่ายตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะหรือโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็สรุปแล้ว เราไม่สามารถที่จะโอนเงินออกไปได้นั่นเองนะครับ เราต้องจ่าย ผ่านการสแกน ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆในสำหรับวันนี้ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ